อย่างนี้เข้าได้
รถหลัง
เหล้าเราไม่เอามา
เดี๋ยวไปเปล่า
เอ้ยเหล้าอยู่ด้านหลังเนี่ยเหล้าไปเอาเหล้าไปกิน ฮะ ธรรมดา แล้วทำไมเขาไม่
ระวังรถครับระวังรถ เราไป
วันนี้จะมาขอลูกสาวเอา นมมาฝาก แล้วอย่าบอกประตูเงินประตูทองนะ ประตูอะไร เฮ้ย
ด่านแรกด่านแรก
เอาเงินเอาเงิน
กระเป๋านี่เดี๋ยวดูด่านนี้ต้องให้เต้นไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยด่านสามกลับรถกลับดีกว่าวะ แล้วอย่าไปดักใหม่นะ เอาหนูเอาลูกอ่ะ ไป อันนี้ประตูอะไรครับ ประตูเงิน
หนักไหมคะเนี่ยประตูเงินหนาๆนะคะ
หนาหนามากเลย หน้าผมหนา ประตูนี้ อุ้ย เอา เก็บไว้นะครับ เอาเก็บไว้นะครับ
ได้ยัง เต้นในเพลงจะเล่มท่าหนึ่ง ยายเล่มยายเล่ม ขอบคุณค่ะยายเล่มมาท่าไหนเนี่ย ไหนนะของ ใครล่ะอยู่ๆจะมาเข้าบ้านเขาไม่ได้
หมดแก้ว เป็นไหมเนี่ย วันนี้ขออนุญาตเข้า เพราะจะพาหนุ่มมาขอสาว แก้วก็ สรุปใครแต่ง
ไม่แทง
นะ ก็ขออนุญาตแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเอาไปคุยกันข้างในนะ
ครับครับขอบคุณครับ
เฮ้ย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 
จะเอากี่วันเนี่ยครับ
วันเดียว
ปลาตกปลา
แชมป์
เราจะพาไป
เอ เขินเขินเขิน
เจ้าสาว ไอ้ จุงมือไป
โอ้ยตายแล้ว จุงคนไหนเนี่ยจุงคนไหน
จุงเลยจุงเลย
สองสอง
เต็มมือ
ทำไงทำไง
รับเต็มมือไม่เกี่ยวก้อยค่ะ เต็มมือ
อ๋ออย่างงี้
ยินดีค่ะ
เราก็ไม่ค่อยจะรู้เราก็เกี่ยวอย่างเดียวเลย เจ้าสาวนั่งทางโน้น